รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดราชบุรีแก้ไขปัญหาภัยแล้ง วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ศาลาประชุมบ้านเก่ากะเหรี่ยง ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีที่ประสบปัญหาภัยแล้ง และการพังทลายของตลิ่งแม่น้ำลำภาชี และตรวจสอบสภาพพื้นที่บริเวณโครงการก่อสร้างอาคารทดน้ำบ้านครูเทียน พร้อมระบบส่งน้ำและอาคารประกอบของโครงการ เนื่องจากราษฎรในเขตพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้ง และปัญหาน้ำท่วม กัดเซาะตลิ่งพังในช่วงฤดูน้ำหลากโดยประตูระบายน้ำมีขนาด สิบคูณแปด เมตร จำนวน หก ช่อง ระบายน้ำสูงสุดได้ หนึ่งพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งเมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จ สามารถช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำ เพื่อการใช้การอุปโภคบริโภค ในฤดูแล้งให้กับราษฎรในเขตพื้นที่ จำนวน แปดสิบ ครัวเรือน พื้นที่ชลประทาน สามพันหกร้อย ไร่ และบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากได้จากนั้นในช่วงบ่าย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำคณะลงพื้นที่อำเภอปากท่อ ติดตามผลการดำเนินงานโครงการทำนบดินพุส้มป่อย พร้อมอาคารประกอบ เนื่องจากประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำสำหรับการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง เนื่องจากพื้นที่อยู่นอกเขตชลประทาน และไม่มีแหล่งเก็บน้ำสำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งเมื่อโครงการแล้วเสร็จจะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในเขตพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งหลวง โดยสามารถสนับสนุนน้ำให้พื้นที่การเกษตรได้เพิ่มขึ้นประมาณ สองร้อย ไร่ และใช้เป็นแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อให้เทศบาลตำบลทุ่งหลวง จัดทำระบบน้ำประปาให้กับประชาชนในพื้นที่ได้มีน้ำใช้ในครัวเรือนและมอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรให้เกษตรกรในพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อย ราย และขุดบ่อจิ๋วขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร ให้เกษตรกรอีกจำนวน หก บ่ออีกด้วย
เนื่องจากจังหวัดราชบุรีเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีวิกฤตภัยแล้งนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศร้อนนะครับ ปริมาณน้ำที่ระเหยในแต่ละวัน นะครับทำให้ จังหวัดนะครับเกิดวิกฤตเรื่องน้ำดังนั้นผมได้สั่งการให้ท่านรัฐมนตรีช่วยการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอรรถกรเป็นประธานในการแก้ปัญหาวิกฤตนะครับ ซึ่งอาทิตย์หน้าจะมาประชุมร่วมกับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งท้องถิ่นท้องที่นะครับ เราจะระบบบูรณาการการแก้ปัญหา เมื่อสักครู่ผมได้โทรไปหาท่านเลขาท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้สั่งการมาหน่วยงานของกระทรวงกลาโหมให้เข้ามาบูรณาการในการแก้ปัญหาพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีทุกอำเภอร่วมกับอบจ.ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในส่วนของการปฏิบัติการทำฝนหลวงวันนี้ผมจะสั่งการให้ระดมการทำฝนหลวงในพรุ่งนี้เลยนะครับในส่วนของกรมชลประทานแล้วก็ระบูรณาการเครื่องจักรทั้งหมดเข้ามาจังหวัดราชบุรีโดยการประสานงานกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีพร้อมกับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับทั้งสามเขตนะครับ
ถ้าอยากฝากอะไรถึงชาวบ้านครับที่ว่าต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับ
ก็ฝากถึงพี่น้องนะครับชาวจังหวัดราชบุรีทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้กำชับผมมาว่าให้มาลงพื้นที่ซึ่งวันนี้ท่านก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับว่าให้มาแก้ปัญหาสิ่งที่พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีประสบณเวลานี้วิกฤตการเรื่องภัยน้ำการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคนะครับแล้วผมก็สั่งการให้มีการตั้งรูปคณะกรรมการในการแก้ปัญหาวิกฤตตรงนี้นะครับก็อยากฝากถึงพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีว่าท่านไม่ต้องห่วงนะครับกระทรวงเกษตรโดยรัฐบาลนะครับจะเข้ามาดูแลพวกท่านแก้ปัญหาพวกท่านนะครับ